เข้าร้านลาบเหนือถ้าบ่สั่งเมนูนี่ถือว่ามาบ่ถึง
เมนูนี่
บ่ใจว่าเพิ่งมีนะครับปู่ย่าตายายคนเมืองเฮากินมาเป็นมะฮู้กี่ร้อยปี แต่สำหรับลูแมงดา ผมว่าร้านนี้เป็นร้านแรกของโลกแน่นอน มาครับมาครับมาครับ วันนี้จะปามาจิ้มลูแมงดาร้านลัดดาวัลย์หลูแมงดาร้านเด็ดร้านดังของเจียงไฮ้ไลน์แมนแกร็บฟู้ดบ่ขาดสายเลยครับ วันนี้มากับประธานสมาคมคนฮักครอบครัวสลาบอยกินล้ำ
ขา
โจทย์หน้ามีฟองเย็นๆให้ซื่นใจให้สักเมนูแรกของเขากับมาแล้วต้มแซ่บเอาไว้สดคือของคอเหียสักหน่อยแต่ผมกับสลาบอยมาเพื่อสิ่งนี้กินลูแบบเดิมๆมันก็ธรรมดาไปเนาะมาถึงร้านลัดดาวันต้องจดลูแมงดาครับเกิดไงออกต้องป่อต้องแม่มาห้าสิบหกสิบปีบ่เคยกินมันตึงจะมีอีลุงหันคนสองคนอะเนาะที่ชอบคอมเมนต์อย่างอีนะเวลาผมจิ้มเวลาผมเนี่ยเมนูอย่างตีมันผิดแผกแปลกไปเนาะ เกิดมาทั้งทีมีเมนูดีๆอย่างก็ต้องลองจิ้มเนาะใจชีวิตหือคุ้มครับสี่หม่องเท่งไปลูกหลานตานฮือบ่ฮู้จะได้กินก็ระบายความในใจเสร็จแล้วมาสลาบอยว่าปี้บ่ไหวละขยักจิ้มกินลูลำๆมันต้องมีมีกรอบตีหันคล้ายๆกระเทียมเจียวนี่คือครัวมีแมงดาทีเด็ดของร้านนี่เลยครับใส่ลงไปแล้วลูเขาก็จะหอมกินแมงดาขึ้นขนาดถ้าคนใดบ่ชอบกินแมงดาก็บ่ท่าใส่ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นลูธรรมดาทั่วไปนะเนาะเนาะสลาบอยหีบดังพรอดหนึ่งเมนูที่เฮาสั่งมาจิ้นหนึ่งน้ำพริกคาครับถ้ากินลูบ่เป็นกินลูบ่จ้างก็มีเมนูอื่นๆให้เลือกหลากหลายเนอะครับร้านนี้สลาบอยปั้นข้าวนึ่งจำลูมานี่หีบเต็มจ้อนแหมจ้อนกรูน้ำลายผมปุเลยครับ <laughs> ขอสุมาอภัยคนที่บ่กินดิบเนอะครับถ้าบ่มักดิบก็เอาไปคั่วสุกๆก็ล้ำนะ
ขา
เอาลูไปคั่วผมกินแกงผักปังดีกว่า <laughs> สลาบอยจิ้มไปแล้วผมหันกันน้ำลายไหลมาตาผมจิ้มพ่องเนาะมีกอบะแก้วมันขอใส่ลงไปก่อนคั่วมีแมงดาเพิ่มความหอมแล้วผมก็มักเผ็ดๆอันนี้ขอพริกลาบเปิ้นมาเพิ่มใส่ลงไปตัวเนาะเอาเอาช่วยอธิบายรสชาติพ่องล้อลูแมงดารสชาติมันเป็นอย่างไรฮะบ่เจื้อก็ต้องเจื้อครับว่าลูกับแมงดาเวลามาปะกันมันหอมเย็นดีขนาดครับเป็นความแตกต่างที่ลงตัวสุดๆมันจะเข้ากันว่าเอาเอาแมงดามาใส่ลูคนใดที่กินลูเป็นกินแมงดาเป็นอยู่แล้วอยากให้มาลองเอาจะลืมลูแบบเดิมๆไปเลยครับภรรยาสลาบอยบักกินลูกก็จดกินหนึ่งน้ำพริกคาแม่กิ๊บบักกินลูกก็จดต้มแซ่บนี่เลยครับอะไรเฮาบ่มักเผ็ดอย่ามาตักกับพริกแหน่แม่กิ๊บลองจิ้มพอล้อต้มแซ่บรสชาติเป็นยังไงพ่อปกติบักกินพริกเลยวันนี้ตักกับพริกกดไลค์หลังไม้ไอ้แก้นแค่แค่เสาะหาน้ำด่วนแม่กิ๊บเพชรภรรยาสลาบอยลองจิ้มพอล้อลองฮีบพอสักโพรดเป็นไดครับเป็นไดครับเป็นไดครับภรรยาสลาบอยบอกว่าลำเจ้าเอ็นหนึ่งจำน้ำพริกคาไปอย่างอีของแกมคือกำแล้วเสียดายวันนี้บ่ได้จดน้ำสมุนไพรเรื่องลาบเรื่องลูผมสู้บ่ถอยแกงเฮ็ดแกงหอยผมถอยบาสู้ของมันมักอะเนาะครับเนาะมักลูนี่ผมมักแต่เนอะบ่ใจคอนเทนต์นะพอแดกคูล่าสองคนนี่กินลูดูสุดยอดแต่มาสลาบอยจนถ้วยสาบานเหียสักน้อยขอคารวะเลยครับลูแมงดาล้านลัดดาวันลูแมงดาถ้ามีสิบคะแนนเต็มผมฮือสาวคะแนนเลยครับสหายลาบลูยังผมเปิงใจขนาดไส้ทอดนี่ของสาวๆส่วนผมกับสลาบอยขอเบิ่นซองอย่างอีต้องเบิ่นสองล้ำอย่างอีต้องเบิ่นสองเบิ่นลูสองถ้วยเลยครับคนละสองถ้วยมอมอ กับสลาบอย ลูลำๆอย่าหื้อขาด มีทอด ใบบ่าคูดทอด พริกทอด แล้วแหมอย่างก็คือน้ำหอมดองเพิ่มความหวาน บะแก้วสดมันหงานมันคอนี่ก็เหมาะขนาดนะ หีบไปปุ๊บ หอมกลิ่นแมงดาแตกอยู่ในปาก คือขนาด ร้านมันตั้งอยู่ตังใดหา เผื่ออยากตามรอยไป เข้าแยกศรีทรายมูลไปตังแยกดอยสะเก็ด ร้านอยู่ขวามือเลยครับ ก่อนถึงสาธารณสุขอำเภอเมืองเจียงฮาย หรือค้นหาใน Google Map พิมพ์คำว่า ลัดดาวัลย์หลู้แมงดา ได้เลยครับ ร้านเปิ้นเปิดประมาณ สี่ โมงถึง สาม ทุ่ม หรือเอาอาตี้อยู่ในตั๋วเมืองเจียงฮาย สั่งผ่านแกร็บฟู้ดหรือไลน์แมนก็ได้ครับ สะดวกดี ถ้ามาทานตี้ร้าน ร้านเปิ้นอาจจะหาตี้จอดรถยากหน้อยนึงเนาะ มิตรรักสหายลาบหลู้ ผมแนะนำเลยครับ ร้านนี้บ่ควรพลาด ปกติถ้าผมเข้าเจียงฮายแล้วผ่านมาแถวนี้ ผมจะสั่งเป็นถุงปิ๊กไปกิ๋นเมืองพานตลอด มันคือวิถีของคนมักหลู้ ส่วนคนบ่เกยกิ๋นหลู้ ลองจิ้มหื้อผมผ่อสักหน้อยลอ แค่ป๋ายจ๊อนก็ยังดีอ่ะ หวาบเข้าให้ เป็นไดครับ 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 เมื่อกี้กิ๋นหลู้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ยักหัวงึกๆ มันหมายความว่าอย่างใดฮะ <laughs> มาผ่อของแต๊นี่ครับ เอาเข้านึ่งจ้ำไปเลย หีบหลู้แมงดาหอมๆ ตามลงไปแหมนึ่งจ๊อน ฮิมปากบ่แดงบ่มีแฮงเคี้ยวข้าวครับผม ตำส้มร้านเปิ้นก็ลำสุดยอดเลยครับ ตามรอยผมมาจิมเน้อครับ ร้านนี้ลำสุดยอด